วันนี้รวมไทยสร้างชาติโดยพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะฮะ ลงนามในคำสั่งแต่งตั้ง รองหัวหน้าพรรคทั้งหมดสี่คนนะฮะ
ค่ะ
รองหัวหน้าพรรคทั้งหมดสี่คน
นี่แหละ หนังสือแต่งตั้งมาแล้วนะคะ
ประกอบ ประกอบไปด้วย
หนึ่ง สุชาติชมกลิ่นรองหัวหน้าพรรคค่ะ
ฮะ
สอง ธนกรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพรรค
ฮะ
สาม อนุชาบุรพชัยศรีรองหัวหน้าพรรค และสี่ เสกสกลอัตถาวงศ์รองหัวหน้าพรรคนะคะ
อืม
ลงหนังสือ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ลงหนังสือ
ยี่สิบสี่มีนาคมเลยเหรอ
หนังสือลงวันที่ไม่ใช่ลงหนังสือ
<laughs> แต่ตั้งแต่มีนาคมเลยเหรอ
อืม
แล้วเพิ่งประกาศออกมาให้เราทราบเหรอ
น้องมิวฮะ
ฮะ
น้องมิวอย่าถามมากนะเข้าใจไหม <laughs> คือการเมืองนี่อย่าถามมากว่าพี่จะอดไม่ได้นะฮะเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเขาแต่งตั้งแล้วก็แล้วกันนะฮะแล้วไปดูอำนาจหน่อยอะเขามีอำนาจอะไร
อ่า
ฮะมีบอกไหมว่ารองหัวหน้าพรรคนี่มีอำนาจอะไร นะฮะรับผิดชอบนะครับการจัดการภารกิจตามที่หัวหน้าพรรคมอบหมาย
ไม่ ตามหัว อ่ะค่ะ
ถ้าหัวหน้าพรรคไม่มอบหมาย
ก็
ทำได้ไหมไม่ได้ทำถูกไหมฮะ
ถ้าตามหนังสือนี้ถ้าตามหนังสือนี้
โอเคนะฮะแล้วหัวหน้าพรรคก็มอบหมายบ้างเพราะว่าคือเขานินทาว่าร้าย
อ่ะ
นะฮะ
หืม
ว่าหัวหน้าพรรคกับเลขาพรรคเนี่ย
ค่ะ
รวบอำนาจ
อ๋อ
คือบริหารงานแต่คนเดียวไม่กระกระจุกอะ ไม่กระจาย
ค่ะไม่กระจายเหรอ
อ่านะฮะคล้ายๆกับว่าคือ คือรวมไทยสร้างชาติมันมีสองกลุ่ม
ค่ะค่ะกลุ่มไหนบ้าง
นะฮะกลุ่มกลุ่มที่มาจากพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
กับกลุ่มที่มาจากพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
แล้ววันนี้ กลุ่มที่มาจากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นแกนในการบริหาร
ค่ะค่ะ
แล้วทีนี้งานก็แจกไปเฉพาะกลุ่มที่มาจากประชาธิปัตย์
อ๋อ
ทั้งทั้งที่กลุ่มที่มาจากพลังประชารัฐเนี่ย เขามาเนี่ย คือส่วนใหญ่แล้วเป็นสส
ค่ะ
แล้วก็มีสสตามมา
ค่ะ
ในขณะที่ประชาธิปัตย์เนี่ยไม่มีสส
อ่า
คนที่มาก็ไม่ได้เป็นสสแล้วก็ไม่มีสสตามมาใช่ไหมฮะดังนั้นคือ
อ่า ค่ะ
มูลค่ามันแตกต่างกัน ทีนี้กลุ่มที่มาจากพลังประชารัฐก็มีความรู้สึกบอกน้อยเนื้อต่ำใจ
อืม
บอกเฮ้ยทำไมบริหารงานแบบนี้
ค่ะ
นะฮะทำไมถึงไม่ไม่ไม่แบ่งงานไม่กระจายงานให้คนกลุ่มที่มาจากพลังประชารัฐบ้างนะฮะซึ่งก็ไม่กล้าสะท้อนไปที่พลเอกประยุทธ์
ค่ะ
คือพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ทราบ
อืม
คือปล่อยเลยก็ทางพรรคบริหารจัดการอะไรยังไงก็ให้จัดการไปเลย
อืม ก็ตามพรรคเลย
ก็ก็ตามที่คุณพีรพันธ์อ่ะเพราะเขาเป็นนายกเล็กไงเขาเป็นเลขานายกด้วย
ค่ะ คือ คือย้อนมาวันที่ที่ถามพี่เบิ้มไม่ใช่อะไรหรอกว่าช่วงนี้มีดีเบตแต่ละพรรคการเมืองไงเราอยากให้เอ่อแกนนำของรวมไทยสร้างชาติแต่ละคนที่ขึ้นเวทีอ่ะเขาได้ใช้ตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคคือเราก็เลยย้อนไปว่าเอ๊ะตั้งแต่ยี่สิบสี่มีนาคมน่ะรองหัวหน้าพรรคท่านน่าจะรู้ตัวแล้วที่จริงท่านก็แจ้งแต่ละเวทีได้ว่าท่านตำแหน่งนี้นะอะไรอย่างนี้อืม
ฮะ ฮะ อืม อ๋อ อืม ฮะ อืมพี่เข้าใจพี่ก็จะน้องมิ้วเสมอแหละนะฮะ
<laughs> เรา เราก็เป็นห่วงค่ะ ท่านรองหัวหน้าพรรคทั้งสี่ท่านไง
เออ นะฮะ
อ่า อยากให้ได้ใช้ตำแหน่งกันเต็มๆอะไรอย่างนี้
คือ คือหนังสือฉบับนี้อาจจะอาจจะพิมพ์ไว้แล้วว่าจะตั้งแต่ก็ยังไม่ตั้งนะฮะเพิ่งจะเพิ่งจะลงนามวันที่ยี่สิบสี่มีนาใช่ไหมฮะตัวเลขเห็นไหมฮะเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าก็คือแบงค์ไว้อะ ใช่ไหม
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ก็คือว่าเป็นตัวเขียนเอา
ค่ะ
อ่านะฮะแต่ไม่เป็นไรนะฮะไหนๆก็ตั้งแล้วนะฮะตั้งช้าตั้งเร็วไม่เป็นไร แต่พอตั้งปุ๊บนะฮะรองหัวหน้าพรรคเสกสกลอัฏฐาวงศ์แรมโบ้ทำงานทันที นะฮะ โทรไปหาอานนท์แสนน่านพี่อานนท์พี่นนท์
อา อา
เออพี่นนท์ไปบริหารจัดการหน่อยนะฮะบรรดาอดีตอดีตคอมมิวนิสต์ทั้งหลายที่กลับตัวกลับใจมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเนี่ยนะฮะแล้วก็สาขาบรรดาอดีตหมู่บ้านเสื้อแดงของเราทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยนะฮะเออพี่พี่ไปกุดลังหน่อยไปสารคามหน่อยฮะอืมแล้วก็เอาโปสเตอร์ไปแจกเอาภาพคัทเอาท์นะฮะไปแจกเอาเสื้อไปแจกนะฮะ
อืม ค่ะๆ ๆ ๆ
แล้วก็พูดถึงนโยบายของพรรคเราหน่อยบอกว่าพี่พี่พี่อานนท์เนี่ยแกบัญชีรายชื่อลำดับที่เท่าไหร่ฮะ
ค่ะ โอ้ จำไม่ได้อะ รวมไทยสร้างชาติจำไม่ได้
นะฮะ อืม ชาตินี้คงไม่ได้เป็นสสหรอกนะฮะ
ไม่แต่จำไม่ได้ ไม่ไม่น่าจะอยู่
อืม
หนึ่งถึงสิบ อะ
โอ้ no no no
เพราะว่า เพราะว่าพี่โบ้ยัง สิบห้า ใช่ไหม ที่เรานับตอนนั้นนะ <chuckles>
เออใช่ใช่ ที่สารคามที่กุดรัง
ค่ะ
นะฮะ ก็ไปบอกว่าวันนี้ได้รับมอบหมายจากเสกสกลแรมโบ้อีสานรองหัวหน้าพรรคให้พบปะพี่น้องประชาชนนะฮะอดีตคนเสื้อแดงอดีตคอมมิวนิสต์กลับใจผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยแล้วก็ช่วยกันกระจายข่าวนโยบายของรวมไทยสร้างชาติพลเอกประยุทธ์ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ
ค่ะ
คืออะไร
ค่ะ
พี่น้องจะได้เข้าใจว่าทำอะไรบ้างแล้วก็ช่วยกันเลือกเบอร์เท่าไหร่นะฮะ
อา เบอร์ ยี่สิบสอง รวมไทยสร้างชาตินะคะ
อืมนะฮะจบนะครับ ตอนนี้ มาถึงลูกพี่นะฮะเมื่อกี้ลูกน้องลูกน้องเลขาพรรคบอกกทมสามสิบสามใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มาถึงลูกพี่ฮะ
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์ฮะทีมงานไปที่ลูกพี่เลยฮะพลเอกประยุทธ์
ค่ะ